สวัสดีครับ มาครับ วันนี้ครับ คั่วชะพลูหอยโข่งนะครับ เครื่องสมุนไพรแน่นๆ ครับ นี่ครับ หอยโข่งจากพัทลุงครับ แช่ฟรีซมา น้ำเท หัวข่าเล็กครับ ใบชะพลู เครื่องแกง แล้วก็ใบราครับ ขาดไม่ได้ เคย ทุกอย่างมาจากพัทลุงครับ ตั้งน้ำกะทินะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ไล่น้ำผึ้งแว่นไปอีกนิดนึง เมื่อน้ำเทเริ่มเดือดครับ ใส่เครื่องแกงกับเคยลงไป ตามปริมาณ อยากเผ็ดก็ใส่มากครับ แล้วก็เคยใส่ไป 1 ช้อนพูนๆ ครับ แล้วก็จัดการครับ โคเล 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 คน คน คนให้เครื่องเข้ากันไปเลยครับ ค่อยๆ เข้าไป เราใช้กะทิหนึ่งกล่องนะครับ 500 มิลลิลิตร ใส่เกลือครับ ผมใส่ลงไปปรุงเลยนะครับ ปรุงไว้ก่อนให้เข้าเนื้อหอยครับ แล้วก็พอน้ำเดือดครับ เราก็ใส่หอยลงไปเลยครับ ทั้งเครื่องในหอยแล้วก็ตัวหอยนะครับ หอยโข่งของแท้เนื้อมันจะไม่จืดครับ ไม่เหมือนเนื้อหอยเชอรี่ครับ ตั้งพอน้ำเดือดครับ น้ำเดือดได้ที่ คลัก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  เราคนแลครับ ว่าหอยมันเข้าเซ็ตตัวแล้วไหม เซ็ตตัวเสร็จเราก็ใส่หัวข่าเล็กครับ หัวข่าป่าอ่อนๆ ครับ ใส่ลงไปเลย ดับกลิ่นครับ ดับกลิ่นสมุนไพรร้อนๆ แล้วก็ปิดฝาให้มันครักครักครัก เปิดออกมาเลย พอเปิดครักครักลงมาแล้วเราก็นี่ครับ ใบชะพลูที่เราฝานไว้แล้ว ใบอ่อนเราไม่ต้องฝานนะครับ ใบรา ยียียีน้อยๆ ครับ ใบยี่หร่าภาษากลางครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปนี่ใบชะพลูอ่อนๆ ใบราที่มีดอกเอียดๆ กำลังดีครับ น้ำลายไหลปากไป น้ำลายไหลไป แล้วก็กดลงไปให้จมๆ ครับ กดลงไปให้มันเหี่ยวนะครับ พอลงไปในน้ำเดือดๆ มันก็เหี่ยวโดยสภาพมันเองครับ แล้วก็พอเสร็จถึงเราก็รอเลยครับทีนี้ คนๆๆ ให้จมๆ แล้วเราก็รอไว้นะครับ รอเพื่อให้มันเดือดอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมนะครับ ผมลืมบอกว่าผมใส่รสดีลงไปนิดนึงนะครับ ไม่ใส่ชูรสครับ ปิดฝาครับ แล้วก็พอเดือดครักๆ เราก็เปิดออกมาแลเลยนี่ครับ ข้าวเนื้อ ข้าวเนื้อหอย ข้าวในสมุนไพรของเราครับ ใบชะพลู ใบราเลย เดือดแจ๊ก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 ครับ มันน้ำลายไหลครับ ไปตักข้าวกันว่า ได้เวลาครับ เห็นไหมครับ ทั้งไข่หอย ทั้ง ไปครับ